หม่ำ จ๊กมก ยอมสารภาพแล้ว แอบซุกเมียน้อยที่เชียงรายคือเรื่องจริง เรียกได้ว่าเมียน้อยที่อยู่เชียงรายแถมมีลูกอีกด้วย มักจะถูกหยิบมาแซวหม่ำ จ๊กมกเสมอ ทำเอาหลายคนต่างก็สงสัยว่ามันคือเรื่องจริงหรืออำกันเล่นๆแน่ ล่าสุดเอ็ม บุษราคัมได้ถามพ่อถึงเรื่องนี้ในรายการหม่ำกับหม่ำ ว่าตกลงเป็นยังไงกันแน่ ซึ่งหม่ำก็บอกว่าได้เจอกับสาวคนนี้แล้วเกิดความสงสารจนเกิดความร้าวฉานในครอบครัว ช่วงนั้นทะเลาะกับมดเอ็นดูที่เป็นเมียบ่อยมาก ยิ่งทะเลาะก็ยิ่งสงสารฝั่งนู้น ซึ่งหม่ำบอกว่า ถ้าแค่รักยังไม่เท่าไรพอจะตัดใจได้ แต่ถ้าเกิดความสงสารจะตัดใจยาก ส่วนจุดเปลี่ยนที่ทำให้เลิกกับสาวคนนั้นแล้วหันมาดูแลครอบครัว หม่ำบอกว่าตอนนั้นเมียเพิ่งคลอดมิก เพทายลูกชายคนเล็ก พอเมียรู้เรื่องนี้ก็ไม่ยอมคุยด้วยตรอมใจผายผอม ไม่ยอมกินข้าวกินปลาน้ำนมที่จะเลี้ยงลูกก็ไม่มี ตนสงสารลูกเมีย เลยกลับตัวกลับใจ หม่ำบอกอีกว่าเรื่องนี้แม้จะนานแล้วแต่ยังสร้างบาดแผลให้กับเมียอยู่มาจนถึงทุกวันนี้ เช่น ถ้าตนพูดเรื่องชื่อจังหวัดหรือพูดถึงอาหารเหนือ ก็จะแอบน้อยใจ แต่ตนก็เข้าใจว่าผู้หญิงเขาจะจดจำเรื่องราวต่างๆ โดยเฉพาะเรื่องที่เจ็บปวดไม่ได้ลืม แม้จะนานขนาดไหนก็ตาม ถือว่าเป็นเรื่องไม่ดีที่ตนเคยทำไว้ ซึ่งลูกสาวก็แซวพ่อปิดท้ายว่าเทปนี้จะไม่ให้แม่ดู นี่ก็เป็นอีกหนึ่งเรื่องราวที่ทางทีมงานนำมา ฝากจะเป็น
I don't deny
อย่างไรไปรับชมกันเลยค่ะ
there's some evolutionary process going on, but mankind won't be destroyed. The fact that you and I are working here today is evidence of that.